สวัสดีพี่น้องปองปายผู้ติดตามทางเพจเฟซบุ๊กเซียงอึ่งเที่ยวเลยแชนแนล วันนี้พาพี่พาน้องมาเที่ยวงานลอยกระทง ตำบลภูหอ อำเภอภูหลวง จังหวัดเลยฮะแน่ พุ้นน่ะ ประดับประดาสวยงามแล้ว สิเลิกแล้วนะ สิเลิกแล้วพี่น้อง <laughs> สิเลิกแล้ว วันนี้เป็นพิธีกรเลิกแล้วก็สิเดินทางกลับ ก่อนกลับก็เลยขอถ่ายวิดีโอจักหน้อยหนึ่งนะ เห็นบ่พี่น้อง ติดดินน้ำเลยก็มีช้างสองโตอยู่กว่า พุ้นนะ ใต้สะพานน้ำเลยพี่น้อง บ้านหนองอีเก้ง งานประเพณีลอยกระทงประจำปี 2567 ใต้สะพานน้ำเลยครับผม น้ำเลย น้ำเลยหลายหลังนี่นะ พุ้นนะ เพิ่นประดับประดาแสงสีเสียงสวยงามเก่งก็ สิพาขึ้นไปเบิ่งสะพานตอนเปิดไฟปะเนี่ย พุ้นนะ โอ้ แต่ละมุมงามเก่งพี่น้อง อันนี้เป็นสะพานน้ำเลยบ้านหนองอีเก้งพี่น้อง เพิ่นจัดงานลอยกระทงอยู่นี่ละ พุ้นนะ ประดับประดาไฟแสงสีสวยงามหายสุดยอดพี่น้องเอ๋ย อบต. ภูหอ นำโดยท่านนายกกุ้ง ท่านนายกมนูญ บุตรนาม โอ้ งานหยังเราก็จัดดีก็นายกกุ้งนะ ช่วงเลิกงานพี่น้อง ถ่ายตอนเลิกงาน ประดับประดานางามเก่ง มาเด้อพี่น้อง มาลอยกระทง มาลอยกระทงที่ภูหอนะครับผม อบต. ภูหอ บริเวณสะพานบ้านหนองอีเก้ง โอ้ เพิ่นจัดอลังการ จัดตั้งแต่วันที่ 13 นี่มื้อเปิดงานนี่นะ ไปจนฮอดพุ้นละ 15 16 พุ้นนะพี่น้อง เป็นงานแบบรักษาประเพณีวัฒนธรรมนะ บ่ได้มีคอนเสิร์ตอะไรทำไมดอก แต่ว่าจัดเป็นแบบประเพณีดีงามนะ นี่นะ มีแต่แนวดีๆ การแสดงก็แสดงของชุมชนซินี่นะ มีการประกวดร้องเพลง ประกวดแข่งเหือ ประกวดกระทง ประกวดนางนพมาศ เป็นกิจกรรมในชุมชน ว่าต่อไปเป็นประเพณีที่น่ายกย่อง บ่หาดได้มีคอนเสิร์ต คอนเสิร์ตดอก คันคอนเสิร์ตก็ โอ้ย ขนาดละแสนสองแสนพุ้นเนาะ นี่นะ เฮ็ดแบบบ้านๆ เฮานี่นะ สวยงามอลังการ เบิ่งตุงไกลๆ ก่อนพุ้นนะ ตุงนี่ก็เป็นตุงที่แต่ละหมู่บ้านช่วยกันทำ 13 หมู่ในตำบลภูหอนี่นะ พุ้นนะ โอ้ย พุ้นนะ ประดับประดาพี่น้อง ไฟแสงสีนะ เบิ่งยามมื้อเว็นก็งามจังหนึ่ง เบิ่งกลางคืนก็งามจังหนึ่ง พองามเก่ง ฮุ่งอำตามเนาะ ไฟแสงสี โอ้ย ข้อยว่าแม่นงานดอกฝ้าย ฮุ่งอำตามดีให้ <laughs> พวงมาลัยที่ห้อยนี้ก็เป็นฝีมือของชาวบ้านทั้ง 13 หมู่ ร่วมกันประดับประดานี่นะ โอ้ย แสดงถึงความสามัคคี โอ้ย แต่ก็หลุดไปหลายเนาะ ล้ม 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 <laughs> หลุดไปหลาย หลุดไปหลายอันอยู่ พวงมาลัยก็ได้ ลมแฮงตี้เนาะ ส่องให้เบิ่งข้างล่าง ข้างล่างริมน้ำเลย ลอยกระทงอยู่ริมน้ำเลย มีแข่งเรือนำก็ แข่งเรือก็แข่งยามกลางคืน <laughs> นะเวทีพี่น้อง อลังการมีโต๊ะผ่าแรงพร้อม แข่งเรือก็แข่งอยู่นี้ลอยกระทงก็ลอยอยู่นี้ ว้า อำตามพี่น้องหัวอำตาม มีรูปหัวใจด้วยนะ มาแวะเช็คอินรูปหัวใจอยู่นี่นะผู้บ่าวผู้สาวมาลอยกระทงแล้วก็มามอบหัวใจให้กันตรงนี้เช็คอินตรงนี้มีฮอทดอกซากุระพอพี่น้องปั่นอย่างญี่ปุ่นโอ้โห คุณนะดอก ซากุระพี่น้องดอกซากุระ ดอกซากุระบานที่สะพานน้ำเลยบ้านหนองอีเก้ง พุ่นนะ งามบ่พี่น้องมีฮอตสร้างก็ สร้างปู่ล่วงเนาะ เป็นดินแดนสร้างพญาสร้างนางผมห้อม มองนี้มีมองนั่งให้เช็คอินนั่งเช็คอินถ่ายรูปกันอยู่ตรงนี้ครับผม คุณนะเราจัด มองนั่งฝั่งไว้ให้ถ่ายรูปพร้อมพี่น้องผู้ได้สิมาเที่ยวงานลอยกระทงภูห่อเด้ออันนี้เป็นถนน วังสะพุงภูหลวงเนี่ยเส้นนี้วังสะพุงภูหลวง มันที่นี้ บ้านน้องอีเกงเนี่ย มองนี้ก็เป็นวัดพอดีเนี่ยวัดพอดีก็เลี้ยวมานี้เลี้ยวทางนี้ถนนไปเส้นนี้ก็ที่ผ่านสะพานแม่น้ำเลยสะพานบ้านน้องอีเกงเนี่ย เข้าไปก็เป็นงานลอยกระทงเลยพี่น้องเอ๋ย คลิปนี้ก็ฝากไว้สำนี้ละเซียงอึ่งเที่ยวเลยแชร์แนวสวัสดีครับสวัสดีครับ